สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกับ ผมนะครับ เอกร้านแบงค์นาฬิกา วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เลย GWG-1000-1ADR แหม ตัวเนี้ย ถือว่าโอเค มาดูนี่คือคู่มือนะฮะ เอาไปหนุนหัวนอนได้เลย โคตรหนา <laughs> นะครับมาดูข้างในกัน ป๊าบ นี่ฮะ มันจากกล่องเนาะ จริงๆตัวนี้ผมทำราคาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ราคาป้ายที่เห็นก็คือ 27,000 เนี่ย Master เรามาดูกัน นะฮะ ตัวนี้ จะเป็นตัวใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน ลองเทียบไซส์กับ DW 5600ความพิเศษของมันตัวนี้มันคือตัว Triple Sensor นะครับ แล้วก็ จะเป็นพลังงานแสง ตัวนี้จริงๆการใช้งานไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ครับ นะฮะไม่ยุ่งยาก โอ้ เรามาดูกัน เริ่มต้นที่ตัวไหนเริ่มต้นที่ สายก่อนเลย สายจะเป็นลายนะฮะนะดูกันชัดๆนะฮะ ตัวรัดสายจะเป็นสแตนเลส นะครับ ด้านหลังจะมีเนี่ยตรงนิ้วผมชี้เนี่ย บ่ารองยางบ่ายางรองแขนนะฮะ แล้วดูฝาหลัง สุดๆนะครับ บอกเลยว่าสุดๆนะครับ
Body size ครับ
ฟังก์ชันก็ พื้นๆเดิมๆนะฮะ จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือนี่แยกออกมา ชุดนี้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งผมชี้เนี่ยฮะ นี่ ถ้ากดปุ๊บเดี๋ยวหน้าจอตรงนี้จะแสดงผลคือกดเลยครับ เข็มทิศไงครับ นะฮะ เราจะดูเป็นองศา ก็ดูข้างล่างนะฮะเห็นไหมฮะ ถ้าดูเป็นเข็มทิศ ก็คือเนี่ยมันจะต้องชี้ไปทิศเหนือตลอดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เข็มนะฮะเราก็สังเกตได้ จบการทำงานแล้วกดโหมดหนึ่งทีครับ ก็กลับเข้าไป Head Time เห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรแล้ว มาต่อที่ Anti ปุ่มนี้เลยนิ้วโป้งผมกดปั๊บ ความสูงจากระดับน้ำทะเลครับณขณะนี้ผมอยู่ที่คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะสูงจากระดับน้ำทะเล39เมตรครับ เนาะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ จบการทำงานเช่นเดิมครับ หน้าจอตรงนี้เราจะเลือกได้ปกติเลือกได้นะฮะ ว่า ให้มันโชว์อะไรเนี่ยนะ Tuesday เดือน7วันที่26นะครับ ตัวนี้ตั้งเวลายังตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งเวลาขอโทษทีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมีวิธีการตั้งเวลาให้ เสร็จปั๊บเนี่ยปุ่มนี้ปุ่มไฟ เห็นไหมปั๊บไฟเห็นตรงเลข6ไหมครับปื๊ดนี่ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า พายน้ำแม่งโคตรแจ่ม ครับเห็นไหม สว่างจ้าเลย เห็นไหมครับ หมุนมันออกมาครับ หมุนเกลียวก่อน หมุนเกลียวมันออกมา ปึ๊บมันเด้งออกมา วงแหวนสีแดงพ้นออกมาแล้ว เราก็ดึงเลยครับ ปั๊บ ขึ้น city ใช่ไหมครับตอนนี้มันอยู่ที่ฮ่องกงดูนะฮะ เราหมุนถอยหลังครับ มาที่แบงคอก เวลาหมุนละ ตอนนี้ประมาณเที่ยง3 นาที แงะ เป๊ะครับ เราก็จบการทำงาน โดยการกดเม็ดมะยมลงไปแล้วก็หมุนเกลียวกลับถูกต้องไหมฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมาย เสร็จปั๊บในโหมดต่างๆของมันเนี่ย มันจะมีตรงนี้ เห็นเข็มวงเล็กๆนี่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมี Record ST TR Alarm WT RD เรากดดู อุณหภูมิ ปั๊บ Record นี่จับเวลาเดินหน้า จับเวลาถอยหลัง นี่ปลุก นี่ World Time แค่เปลี่ยนชื่อเมือง ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก ลองไปหาใส่ดูกันนะครับ สวัสดีครับ